บอสเพิ่นเพิ่งอัพคลิปให้ประมาณ2คลิป3คลิปเดี๋ยวผมสิมาถามบอสเพิ่นครับผมยูทูบเบอร์ไว้ครับผม
ยูทูบเบอร์ไปบ่นั่น ส
เดี๋ยว
วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ได้จะคลิปแล้วดิ
เพิ่งได้2-3คลิปเองครับผมก็เลยอยากมาขอวิชาสนอกอยากรู้ว่าบอสนี่ครับหมู่อ้ายเพิ่นนี่เฮ็ดจังได ถ่ายแบบใด จังค่อยสิมีคนยอดคนเมืองหลายสิเด้ครับ
นี่ดินี่ดิ
ฮะ
นี่ดิกันทั่วไปนี่แหละ
ให้จริงที่ละชีวิตความเป็นอยู่ไปที่กินมะกุ้งมะข้อ
เอ้า ถ่ายกินมาคว้าคนก็เบิ่งซั่นบ่ครับเดี๋ยวนี้
บ่แต่ว่าคือตัวไม้ไม่เนาะ
ครับผม
ฉันตัวอยาก เมืองหลายบ่ใหญ่คนเมืองหลายบ่
ครับผม
อันนี้ช่องเนี้ยก็
ฮอตดี้ลำเพลิน Official ครับ
ฮอตดี้ ลำเบิร์ Official แต่ตัวอยากมาเมืองหลายนี่ คือหลุดจากประตู อาณาจักรโดมเข้ามานี่มีหลดคนเมือง
โอ้
แฟนคลับชาวน้อยแม่งเฮานี่ล่ะมึงพี่น้องนี่ซอยอุ้มซอยสู้
มาสร้างว่าแต่นอบัด
นี่ตัวอยากคนเมืองหลายเนาะ
ครับผม
ตัวไปไทยเอาดวงกับล้อรถเด้อ
ฮะ
เขาว่าได้สั้นในการใช้กับบางสั้น
เสียน้องนี่ไทยนี่ไทยอุดมนี่คนเบิ่งเป็นแสน
เอาแม่นี่ครับไอ้การใช้เฮ็ดอย่างนี้เลยได้ครับ
โอ้
ย่างกันไป
พี่ลีบ่เสือลอง
ดีไหมย่างไปสูงไปได้กกเสาพี่
เอาเลยครับ ครับผม
ไล่กันตั้งแต่ต้นเล่นมา
ปวดปืนไป
เอาฮอต
ขี้เกียจจากตัวใหญ่โตไปพุ่น
เสียง
พี่
อันนี้ขี้เกียจสาวน้อยนี่พี่น้องอย่ากระบ้าไป
ไทยตะดวง เขาว่าไทยตะดวงครับรอรถ
เออ
คนมือเป็นหมื่น
อีหลีแม่นบ่ครับนี่
แม่นเว้ยตัวลงไปว่าแล้วคลิปนี้สิฮอดเบิ่นบ่ฮอดเบิ่นเดี๋ยวพี่น้องสาวไทยแพ้เพิ่นพิจารณาเอง
พี่
เพราะว่าคอนเทนต์นี่เคยถ่ายมาแล้วตอนอยู่ใช่
โอ้
ต้นกระจือแล้วที่เพิ่น
พี่
เคยถ่ายมาแล้ว
ให้ไทยแล้ว
ได้ยินว่าถ่ายตะโดมก็มีคนเบิ่งแม่นบ่
คนเบิ่ง20,000
กับ
เอา
ไปเอายัง
เอาครับพี่น้องครับ
แม่นมืดตอนนี้จักขนาดดึกๆนี่เอาตีหนึ่งนี่เอามือรถตรงไปท้ายรถมืดๆจังซี่แหละท้ายล้อรถเด้อล้อรถกับโดม
ตอนนี้ ล้อรถกับโดมครับพี่น้องครับ
รอรถคัน
แมนครับ
เอาพี่น้องครับ
แดงก็ได้
แต่อยากเห็น
ผม วันนี้ฮ็อดดี้ ทวีศักดิ์สิพาไปเบิ่ง ล้อรถ กับโดมพะนาวะ แม่นอีหลีซั่นบ่เดี๋ยวนี้ ผมคือบ่เคยได้ยินจักเทื่อผู้ใดสิว่ามึงล้อรถกับโดมเนาะ เนี่ยแหม ล้อรถนี่แหมกับโดมนี่แหม โอ๊ย เสาซ้ายก่อนติครับแม่ระบุฮอดฟังเสา แม่ ล้อทุกคัน ปาดโถบาดสาวน้อยเพ็ญแพง โอ้นี่ล้อหน้า ฟังหันล้อหลัง อันนี้จะได้จังบอสโจเนาะกับเสียนนท์เพิ่นว่าการันตีเลยว่าซั่นว่า คันผู้ใด อยากให้ยอดวิวเบิ่งอันคนเบิ่งหลายๆให้มาถ่ายล้อรถ กับโดม ถ่ายเอาหลักเสาโดมพะนะวะ <laughs> โอ้ ผมคืออยากหัวแต่เนาะวันนี้เนาะ เอาพี่น้องครับผมก็สิลองเบิ่งนะครับ เสาโดมนี่แม่เอามันแตกต่างกันหม่องใดกับเสาอันทั่วๆไปเนี่ยผมคือมางงคักแท้ มันแม่นอยู่ติพี่น้อง ฮะ โอ้ยเนาะ มันแม่นบ่เนาะแม่นเพิ่นตั๋วผมซื่อๆบ่เนาะบัดนี้เนาะ มันผมเพิ่นแกล้งผมซื่อๆติพี่น้องมันแม่นอยู่ติ นี่แหม อันนี้ก็รถเพิ่นนี่แม่นี่แหม เพิ่นให้ถ่ายเบิดซุเสาเลยติคือเสาเดียว <laughs> โอ้ยผมฮ็อดดี้ ทวีศักดิ์ก็ยังคนซื่อเนาะ จังได๋จังบอกว่าจังซั่นเนาะผมก็ว่ามันสิว่า เฮ็ดคอนเทนต์จังซั่นจังซี่ซั่นดอกจังได๋จังว่าบอกผมมาถ่ายเสาโดมพันเนี่ย อันนี้ก็คือ ล้อรถแห่ได้พี่น้อง เอาล้อรถตู้เพิ่น <laughs> มันแม่นบ่ก็เดี๋ยวนี้ฮึ พระเอกฮ็อดดี้ ทวีศักดิ์ ตีสองตีหนึ่งมาหายางไทยเสาโดม คนสิเบิ่งเป็น บักหลายยอดวิวบักหลายพะนะวะ บอดจูว่าเด้นี่ อันนี้ล้อรถบัสเด้อพี่น้องอัน โอ้ มันเป็นแต่เบิ่งหม่องไหนล้อรถนี่แหมอันให้ผมถามหน่อยครับพี่น้องครับ มันก็สิบ่คือล้อรถบัสทั่วไปอันที่เขาเจ้าที่ อันนี้ล้อรถเด้อพี่น้องนี่ คนสิเบิ่งหลายพะนะว่าโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจ้าเห็นยังนี่
ฮะ
ทีหนึ่งที่สองมึงเจ้าไม่เห็นยังอยู่พี่
อันมาถ่ายล้อรถไหมครับ
ยูทูบไหม
YouTube ไหมเนาะ
โอ้
น้องเขาถามว่าเวลาถ่าย YouTube เฮ็ดจังใดถ่ายใหม่ๆเดี๋ยวใหม่ๆคน
ครับ
เหลือไหม
สิเบิ่งหลาย ก็เลยแนะนำมาให้ ถ่ายโดม
ถ่ายโดม
ถ่ายเสาโดม
ถ่ายเสาโดม
แล้วก็ล้อรถบัส
ครับ
รอรถบัส
ล้อรถ
พี่น้องเอ้ย เอ้ยแต่พอผมถ่ายเจ้าของบ่มีคนเบิ่งผมปานใดเนาะ
นั่นแหละเขาบอกว่าไทยล้อรถแบบเดี๋ยววิวมันสิขึ้น
อันนั้น เนี่ย นี่ละพี่น้องครับยอดวิวหลายเด้เพิ่นว่านี่ถ่ายล้อรถพะนะวาบอดบอกผมเด้นี่ เนี่ย อันมีจักน็อตก็นับเอาเด้อพี่น้องนี่มีจักน็อตก็นับเอา คนเมืองหลาย
เขาตัวกันเสียทีเดียวดีเถอะ
เอาเนี่ย
โอ้เขาตัวกันเสียทีเดียว
โอ้ยขอล้อเบิ่งช่องข่อยจะยีมาไทยก่อนจังไหน
เอา
ไว้ดีที่เนี่ย
เดี๋ยวเพิ่นว่าให้ถ่ายล้อรถกับอันถ่ายโดมไหมครับ
โอ้ก็เลยเอาเต็มๆเลย
โอ้ยผมนับฮอดน็อตพุ่นแล้วเนาะ
โอ้
มันก็ดีหมดแล้วน็อตนะครบก็ละน็อตนะ
ครบทุกน็อตเลยครับผมนับ
บ่มีเสียจังรอเลย
บ่ไล่มาตั้งแต่รถบัสพุ่นนี่พุ่น
เสาสูงซ้ำกันเบิดบ่
สูงส่ำกันเบิดเอียดเลียดครับยาวคงนง
มีเสากลางกันละ สูงกว่าหมู่
มีอันอยู่กลางสูงกว่าหมู่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจ้าเป็นเหยื่อของบอสเลย
มึงอะ
บอดครับ
มาทายเอาเสียนนท์
บอดบอกผมว่า
กับมาทายเอานะสร้างกับมาทายเอาต้นต้นกับมาทาย
โอ้ยเนาะ
เอาที่โอ้ย
อันนี้
สรุปเจ้า
ตกลง
เสื้อบอสเนี่ยนะ
แม่นบ่นี่ครับนี่
ไทยโดมไทยบรรจุ ชูสองไหม
โอ้ย ผมกระทายใหญ่มาตัวที่ตัวเด่นนะครับ
ฮะ
ผมกระทายใหญ่มาเบิดแล้วครับตั้งแต่พุ่นเก่าพุ่น
รอรถเดียวได้จักรอได้จักขั้นแล้วรอรถอ่ะ
โอ้ได้หลายล้อแล้วเด้ครับผมก็ใหญ่มาตั้งแต่พุ่นแล้วย้ายไปตั้งแต่
แต่ว่าน็อตครบเลย
รถตู้รถหยังผมก็ทายเอาเบิดดิว่างั้น
น็อตครบหมดเลย
ครับบัดว่าคนเบิ่งล้อรถดีเนาะผมก็ทายตลอดรถ
เออถ้าเมืองรถถ้าเมืองมาคนสิว่าเป็นหมื่นบ่นี่ถ้าเมืองรถ
บ่ครับ ปาดทุ
เออจะต้องหัวเราะถ้าเมือง มันมาห้องตัวนี่แหละมันมาว่าเขาบอกกับตัวก่อนมาทายเนาะว่า
ครับ
ถ้าจะได้คนมาเป็นหมื่นนี่มาทายตลอดเรากับดวงมันบ่เขาไม่ได้ตัวนี่นี่
ครับ แม่นครับ
เอาถ้ามึง
เดี๋ยวผมสิลงคลิปนะครับว่า มื้ออื่นผมสิเบิ่งว่าคนสิเบิ่งหลายส่ำใด
ให้ลงคลิปหัวข้อนี่
ครับผม
มาสาวน้อยไทยแต่โดมรอรถคนมึงเป็นหมื่นแมนอีหลีบ่ครับ หัวข้อนี้เลยเด้
แล้วก็มันให้ บอกเขามันมาทายเบื้องหลังต่อ
พี่
กันตามที่คนนั่นแหละ
อันนี้คือหยังนี่ครับนี่เบื้องหลังตินี่ครับ
เบื้องหลัง มาทายเบื้องหลังต่อ
แต่พอรู้เราผมก็โค้งที่นี่เว้ย
นี่แม่ครับแม่มึงแม่แม่แม่นี่แม่นนี่หยังนี่ผมก็งงอยู่ว่าผมมาถ่ายหลอดรถเขาเจ้ามาถ่ายหยังผมสนิ ที่แรกผมเข้าใจว่ามาแย่งแฟดให้ผมสนิที่แรกบัดนี้แท้บ่แม่นแมว
เอามือเจ้าหาตัว
บอกกันนี่ละ เอากันนี่จะช่องละมือละมือละมือเลยเนี่ย
เตี้ย
เบิ่งคือเก่า
เอา
เบิ่งกันตั้งหาเมื่อหมดเลยล่ะ
สิได้มาเอาเมียต้น
ช่องต้นวิมลชัย
อันนี้ก็ซ้ำท้ายรอรถ
ครับ ครับผม
กับโดมมันบ่แต่มึงนนมันสิลงคนมึงเป็นหมื่นบ่
เอา
ต้นนี่มาทายเอา
สร้างคนสิมึงเป็นหมื่นบ่
ฮอตดี้มาทายเบื้องหลังฮอตดี้
ครับผม
แล้วกะมืออื่นตอนเลี้ยงเขาก็อวดกัน
เอา
เอาไปอวดกัน
เอา
ครับ
ว่าผู้ใดเขาอยู่เบิ่งเท่าไหร่
เนี่ยพี่น้องครับ
ว่าต้อง พดน้ำเสามือมาเอาพดน้ำเสา8 9 โมงพร้อมกันมาเอา
ปล่อยเลยนี่แหละปล่อยใส่แต่เดี๋ยวนี้แหละปล่อยเดี๋ยวนี้แหละ
ปล่อยได้บ่ เอาเลยปล่อยเดี๋ยวนี้เรา11
เอา
โมง
เที่ยงประมาณ
เอาเที่ยงเราว่าไปพิสูจน์กัน
เอาโอเคครับพี่น้อง
แต่ว่าช่องนี้ก็สิพิเศษแบบมูตัวช่องผมจะเปิด